ปฏิบัติตามกฎระเบียบเครื่องหมาย และข้อแนะนำด้านความปลอดภัย ห้ามนั่ง นอนหรือรับประทานอาหารนอกพื้นที่ที่กำหนด จอดรถบริเวณที่กำหนดพร้อมดับเครื่องยนต์ทุกครั้ง ห้ามเข้าไปในพื้นที่อื่นที่ไม่เกี่ยวข้องก่อนได้รับอนุญาต ห้ามถ่ายภาพหรือบันทึกวิดีโอ ภายในพื้นที่บริษัทก่อนได้รับอนุญาต แต่งกายสุภาพ สวมเสื้อผ้าพอดีตัวและสวมรองเท้าหุ้มส้น ห้ามพกพาอาวุธสารเสพติดรวมถึงสิ่งผิดกฎหมายเข้ามาในบริษัท ห้ามสูบบุหรี่หรือทำให้เกิดความร้อนและประกายไฟในพื้นที่บริษัทยกเว้นพื้นที่ที่บริษัทกำหนด ห้ามเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีเข้ามาภายในพื้นที่การผลิต ห้ามสัมผัสชิ้นงานก่อนได้รับอนุญาต ชิ้นงานอาจร้อนและแหลมคม โปรดระวังศีรษะ ขณะเดินในพื้นที่บริษัท วิธีใช้ถังดับเพลิง ดึงหมุดนิรภัยออก ดึงสายออกจากที่เก็บ กดก้านหัวฉีดเพื่อฉีดและจับปลายท่อให้แน่น สายสายไปทางฐานของไฟ